สวัสดีครับ FC ทุกท่าน นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดชูชกนะครับ เราจะมาดูทีมงานเก็บลูกแพรกันนะครับ พอดีวันหยุดมีโอกาสได้มาเยี่ยมพี่น้องแรงงานไทย ที่เกาหลีใต้นะครับ ไปดูเขาเก็บลูกแพรกันนะครับ ว่างๆนะครับ ไปเยี่ยมพี่น้องแรงงานไทยด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ไปดูกันครับว่าเป็นยังไงไปครับ มีมีดไหมล่ะ มีมีดไหม เออยิงคนนั้นนะ
เจ๊มีดนะ
อันนี้ก็ลูกแพรนะครับ ทุกคน ครับ เดี๋ยวจะให้ตาไม้แช่ให้ดูนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับ หลายคนยังไม่เห็นลูกมันนะครับเพราะว่าเขาห่อไว้นะครับ ป้องกันแมลง ป้องกันหนอน ป้องกัน พวกแมลงหวี่นะครับ อันนี้นะลูกมันนะ
วิธีการแกะ
โอ้ลูกใหญ่สวยเลยนะครับ อันนี้แหละครับ ลูกแพรที่เขาเรียกกัน
โลกนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับว่าอร่อยไหม
เนี่ยดูจุกเนี่ยถ้าเอาไว้ค้างปี ไว้ในตู้เย็นหรือไว้ด้านนอกอ่ะ
อยู่ได้เป็นปี
กินได้จะเป็นปีเลยครับ
อ๋อ อยู่ได้เป็นปีนะครับ
เนี่ยฉ่ำเนื้อฉ่ำเลยครับ เนื้อฉ่ำครับ ครับ ของสดจากสวนนะครับ ครับ
อันนี้ไม่มียาใช่ไหม
ไม่มียาครับ
เพราะว่าเขาฉีดหลายวันแล้ว
เตรียมขายได้เลยครับถ้าจะให้หวานจริงๆอ่ะ
ต้องนอนคืน
นอนคืนหรือ2 คืนครับ เนื้อฉ่ำ ครับหวานเนี่ยเนื้อฉ่ำครับ
อร่อยไหม หวานเลย
นี่ครับ
โอ้ลูกใหญ่นะครับนี่ครับลูกแพรนะครับ
เนี่ยลูกใหญ่
ลูกแพร บ้านเราก็เรียกลูกแพรบ้านเขาก็เรียกลูกแพรบ้านเราเรียกอะไรนะ
สาลี่
สาลี่แต่นี่เรียกลูกแพรนะครับแพร อันไหนชิมบ้างชิมบ้างชิมบ้าง ครับทุกคน
แซ่บ
อร่อยครับ ทุกคน ฝาก FT ทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับ หนุ่มอุบลคนภูจองนะครับ เรื่องราววิถีแรงงานไทยในเกาหลีใต้ แรงงานวีซ่า E9 นะครับวันนี้มาเยี่ยมพี่น้องเกษตรกร พี่น้อง ชาวสวนนะครับวันนี้ มาเยี่ยมพี่น้องนะครับ
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ